สวัสดีครับ บรรยากาศห้าโมงแลงฝนตกอีกแล้ว นิพนธ์อุบลชาแนล นอนหลับเพิ่งตื่นครับผม นี่แหละมาเอ่อ ตัดป่าละเมาะแถวนี่แหละครับผม ยังไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่าก็ เพื่อความปลอดภัยของ <coughs> การเป็นอยู่เนาะ บ่ให้มันรกก็เลยมา เคลียร์หม้องนี้ครับ อันนี้เอาไว้เฮ็ดค้างบักถั่วบักแตงยามหน้าแล้งเพิ่นว่า แล้วแต่เนาะบางบางคนก็ว่าให้มันมีมือหลายๆมันสิได้มีอัน ไอ้มันสิได้เกี่ยวได้อิหยังซี้นะแต่ว่านี่อันนี้เอาแบบละเอียด ไปให้อาหารกบกันครับ อาหารปลาอาหารกบ วันนี้ ยังกลางวันอยู่ไม่มีอาวุธ ติดตัวมามีหนังสติ๊ก คล้องคอมาอันหนึ่งครับ <laughs> เด็กๆเป็นยังไง พูด มันงูหรือมันหยังยุบยับยุบยับมันงูหรือมันปลา หรือมันกบ น่ารักดีครับผม อยากให้มาเบิ่งอยู่เด้อนี่ว่า เลี้ยงไม่กี่วันเลยครับนี่เลี้ยงครั้งแรก ในชีวิตเลยเด้อนี่ ผมก็คิดว่า ก็เบิ่งเพิ่นมาแหน่อิหยังมาแหน่แต่ว่า ถึงเวลาผมเลี้ยงจริงๆนี่ผม จัดการเลยเพราะว่า เอามาลงในป่าเขาเลยครับผม อาจจะ มีออกไปก็น่าจะเยอะอยู่เพราะว่า มื้อเช้ามีหมอหนึ่ง ให้อาหาร หาทางเข้าบ่ได้เห็นหมู่กินอาหารเข้าบ่ได้ มันขนาดไซส์เดียวกันเนาะ คงจะเป็น คงจะเป็นอ่อน บางทีถ้าฝนตกหนักๆนี่เพิ่นปีนได้ครับผมมันอาจจะปีนออกไปหรือมันมุดออกไปหรือมันจั่งใดล่ะ ก็เลยได้ คุบเอาคุบเอาแล้วก็กลับมากินอาหารนำหมู่ในนี่คือเก่า ก็อย่าออกไปเด้อคันอยากกินอาหารสบายลูกเอ้ย พูนเดี๋ยวนี้เพิ่นแยกไปอยู่พุ่นกันหลายครับผมพูนอยู่แถวอัน ในกลางๆเนาะ ตอนแรกเพิ่นมาจุ่มกันอยู่นี่ มาครับมาบาดให้อาหารกันครับ ก็สะออนอยู่เด้ เป็นความ ชอบของเราด้วยเนาะครับผม ให้อาหารกันบัดนี้ มาลูกมา อ้าวกินอาหารบัดนี้ กินข้าวแลงกินข้าวแลง มื้อเย็นมื้อเย็น มันต้องมีความชอบแล้วก็ ก็พอเป็นแน่อยู่ครับหมายถึงว่าไอ้หากบหาเขียดหาปูหาปลานี่ผมเซียนคือกันล่ะครับ ใส่เบ็ดใส่หม้องนี่ได้เบิดซุแนว แต่นี่ มันเอาแบบทางลัดเลย อนาคต จังว่ากันเนาะครับเนาะ พูน ตรงนั้นตอนนี้แยกมาอยู่นี่หลายตอนแรกอยู่นี่แหละ ตอนแยกอยู่กอข้าวงามๆนี่แหละตอนนี้มาอยู่นี่หลายผมก็ ปรับให้เพิ่นมาอยู่นี่กัน พูด แตกสวดๆครับผม กบนากบนาเพราะว่าอยู่ในนา กบอยู่ในนาเขาก็สิว่ากบนาตัวเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพูด โอ้ใหญ่แว่ไวแห้ง ใหญ่เร็วๆเลยลูกเด้อ พูด พี่น้อง เศร้าแล้วครับบ่เดี๋ยวนี้บ่กัดกันแล้ว ระวังงูระวังนกระวังไอ้ ศัตรูรอบข้างเพิ่นอย่างเดียว ศัตรูบนอากาศ มาจากอากาศมาจากอันนี้นี่นะครับ เบิ่งคักๆเลยครับนี่เบิ่งไกลๆใหญ่ไวแห้ง พูน เฮ็ดเป็ดอาดปาดเลย ม่วนกุ๊บพูนพูนทีมงานปลา ปลาอยู่นู่นมากันเป็นทีมเลยคือกันพูน ปล่อยปลานิลกับปลาดุกไว้พันกว่าตัวครับ เออนี่แหละลูกเอ้ยเพื่อกันยุงสิละ เดี๋ยวก็สิมาซองซอง ต้องมาเยี่ยมเยือนเรื่อยๆเนาะ ส่วนอาหารก็ ปนกันไปเลย นี่ครับอาหารอาหารนี่ผมให้ ปนกันเลย กบกับปลาดุก ปลาทุกชนิด พูนปลามาละบัดนี้ เดี๋ยวเด้อครับขออนุญาต ขออนุญาต โอ้ โน่นบ่ถึงดอกลูกเอ้ยปลาก็ได้ มาเด้อมาเด้อ นี่แหละครับผม ติดตามผลงานตอนนี้เลี้ยงได้อาทิตย์อาทิตย์นิดๆแต่ว่ารูปร่างเพิ่นดีมากๆเลยครับผม ส่วนเพิ่นสิออกไปหรือว่า อาจจะมีนกมีหยังอย่างอื่นหลงแปลกปลอมมานั่นก็ถือว่าเป็นเหตุที่เรา คิดว่าป้องกันเต็มที่แล้วแต่ก็ได้ คิดว่าทำให้ดีแล้วครับพูดพูดพูดผู้หนึ่งอิ่มไปใส่บัดนี้ เป็นหยังบัดนี้เต้นโคโลเคเลมาผู้เดียว หาทางหนีหมู่บ่ นี่แหละครับผม กบนา กบในนาข้าวนี่แหละครับผมกบนา <laughs> ถ้ามันเอาไป ขายตลาดก็สิเว้าได้อยู่เลยเนาะ กบนา กบนาของแท้ว่าทีปลานา ปลานิลปล่อยไปก็เยอะครับ ปล่อยตรงนี้พันกว่าปล่อยตรงโน้นอีก ก็สามสี่ร้อยตัว โปรดติดตามผลงาน นี่คือความสุขของ คนอีสานเดชอุดมดอนเสาโฮงครับผมขอบคุณครับ ขออนุญาตเด้อครับ